ส่วนที่เป็นของกองทุนเรา
สวัสดีครับพี่น้องเสียอ้อ
มาที่นี่ครับ
ปล่อยป่าก็ได้
ก็จะมีหลวงพ่อคอยรับสาย
<laughs> พี่น้องดีดีครับเดี๋ยวรบกวนสิพาไปปล่อยป่านะครับ
ทานจากพี่น้อง พระสาธุชนทุกท่านอยู่นะจะปล่อยให้หลวงพ่อ ท่านเหงานะ
ทำบุญในวัดมีปล่อยปลาด้วยนะครับปลาไหล
จะปล่อยให้หลวงพ่อท่านอยู่เฉยๆ
ปลา
ก็ มาให้ กำลังใจ
อะไรดูก่อนจ้า
กับหลวงพ่อ นะครับได้ถวายสังฆทานเป็นที่ลานเภสัช
นี่ครับมีปล่อยปลาปล่อยนกด้วยนะครับ
เป็นถวายสังฆทานผ้าไตรจีวรถวายผ้าไตรจีวรก็ทำให้เราเป็นผู้ที่มีอาภรณ์มีผิวพรรณวรรณะ
นี่ ปลา
ผ่องใส ก็เรียกว่าถวาย
เอาอันนี้ก็ได้ครับ
อันนี้นะครับ
เป็นผ้าทิพย์
เท่าไหร่ครับ
ร้อยเดียวครับ
นะครับหรือถวาย
อันนี้จะเป็นบะบู่ความหมายทดแทนบุญคุณพ่อแม่ความเจริญก้าวหน้าครับ
สังฆทานเป็นที่ลานเภสัชนะครับก็คือยารักษาโรคเวลาเราเจ็บป่วย
ครับคำอธิษฐานข้างถังนะคะ
หรือเวลาเราเจ็บไข้
นี่เราจะพาไปปล่อยปลานะครับทุกคน
ก็เป็นอานิสงส์ ที่ทำให้เราเป็นผู้ที่ไม่เจ็บไม่ไข้ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าถวายแล้วหายเลยนะแต่เราก็ต้องดูแลสุขภาพ
อันนี้เพื่อนบอกว่าเกี่ยวกับ
เพราะว่าเราได้ให้เงินพระ
บุญคุณ
ได้ให้กำลัง
ทดแทนบุญคุณพ่อแม่เสียอ้อมาปล่อยปลา
พระเจ้าพระสงฆ์นอกเหนือจากนั้นพี่น้อง
ปลาบูนะครับเราจะมาปล่อยปลากัน พี่น้อง
อาจจะ
สาธุสาธุครับ
ตักบาตรผู้ปกครองตักบาตรพระสังฆทาน
นี่
เป็นการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา
ตรงเนี้ยดีมากเลยนะครับ อันนี้เป็นสระใหญ่อู้ปลาเยอะเลยตรงเนี้ย
หรืออาจจะทำบุญบริจาคโลงศพ
นี่นะครับ
ก็เป็นการพลิกชะตาชีวิตเพราะว่าการ
เดี๋ยวเราไปพามาปล่อยปลาพี่น้อง
ทำได้ง่ายๆมันจะไม่แข็งแรงต่อ
อันนี้เป็นคำอธิษฐานนะครับ
สะเดาะเคราะห์ให้กับคนที่กำลังประสบ มีโชคมีความเจริญก้าวหน้าแคล้วคลาดจากอันตรายต่างๆอันนี้
คำอธิษฐานพี่น้องปล่อยปลาโลโก้ครับผม
ถือว่าเป็นการทำบุญบริจาคโลงศพนะอย่างที่ได้บอกไว้ว่า บางคนเวลา เวลาตาย หรือเสียชีวิตขึ้นมาทันที เวลา ซื้อ ของ ก็ไม่มีเนาะ ขอบริจาค วัดใหม่ลงทอง บางคนบอกว่าหายใจไม่ออกบอกวัดใหม่ลงทองมันคืออะไร ก็คือคนที่ไม่หายใจเลยจนตาย จนตายแล้วก็ไม่บอกวัดใหม่วัดใหม่เลยลงให้ ในโซเชียล นะครับก็เริ่มมาใช้
ปล่อยปลาครับผมไปแล้ว
จะมีข้าวสารอาหาร
ไปแล้วพี่น้อง
ก็ถือว่าเราได้ร่วมด้วย
สาธุครับผม
นะ
นะครับพูดอะปลาเยอะมากเลยนะครับ
พี่น้อง
ให้อาหารปลาก็ได้ตรงนี้
เพราะว่ามาที่วัดมาทำบุญแล้วไม่มีสิ่ง
สาธุสาธุครับผม
ทางวัด จะตอบแทนก็คือ ด้วยการบริจาคโลงศพให้กับ ผู้ยากไร้บางทีพี่น้อง
พี่น้องครับสาธุร่ำรวยนะครับส่งกำลังใจ นะครับ เรียกได้ว่าปล่อยปล่อยปลาอธิษฐาน ปล่อยปลา เนาะพี่น้องครับ เราได้ เล็กๆน้อยๆเราก็ได้มาอย่างเงี้ยได้ทำบุญด้วยนะครับ ได้ทำบุญนำ โอ้พี่น้อง คลองน้ำใหญ่มาก ปลาก็เยอะมากนะครับนี่ เพราะว่าเขาจะไม่ให้อาหารตัวนี้ถ้าไม่อาหารป่าอยู่หม้องใดปลาก็สิไปตรงนั้นเลยครับก็จะมารอกินอาหาร นะครับ สูงมากเลยนะครับนี่ ในปล่อยป่าแล้วครับ สาธุสาธุสาธุพี่น้อง
หลังคา อ่านี่ก็ตามครับที่พี่น้อง อ่าได้ร่วมทำบุญอ่า ก็จะได้เป็นชื่อแจ้งประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้อง
ให้พี่น้อง สุขภาพแข็งแรงร่ำรวย
สาธุชนทุกท่าน ได้ศึกษา
มีโชค มีลาภครับ
การทำบุญหลังคาก็ถือว่าเป็นการป้องกันแดด
มีนกด้วยมีปลาด้วย แล้วแต่ว่าเราจะปล่อย
ป้องกันฝนป้องกันลม
ปล่อยอะไรนะครับ
ให้เรามีได้ที่พึ่ง
มีอาหารด้วย
พักพิงอาศัย
นี่ มีปลามี
บางทีมันร้อน
โลโก้ปล่อยปลาบู
บางทีมันฝน
ข้อหมายของการปล่อยปลาบูเขาว่าจะเป็นการ
ก็เพื่อเป็นการป้องกัน เพื่อไม่ให้
อ่า
แดดไม่ให้ฝนนั้นตกลงเรา
ทำบุญหรือว่าทดแทน
จะได้
บุญคุณพ่อแม่อะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูอีกทีหนึ่ง นี่คือภายในงานที่เรา ตัวนี้สิมีร้านค้า หาค้าร้านขายพี่น้อง เมื่อยแดดร้อนแห้งพี่น้อง หาค้าร้านขาย อาหารลูกชิ้น นี่นะครับ โอ้แดดร้อนมาก เสียออกคุณมาเห็น เพื่อนมา บริเวณภายในงาน โอ้น่าแหละบ่ได้พี่น้องตากแดดแบบนี้หมานบ่เสียอ้อหมานบ่
ยังครับ
สวัสดีพี่น้องครับผม
สวัสดีครับ
แดดร้อนแห้งพี่น้องครับป๊าด
งานโอ้ย
เดี๋ยวจะเลียตนทีมคอนวอยเนาะ
เห็นใจ งานเห็นใจทีมคอนวอยเลย
ปื๊ดแดดคักแดดเนี่ย
ม่วนเอา
ไม่มีลมไม่มีเลมเลยนะ ร้อนมาก เอาสู่พี่น้องพูดอ่ะ ส่งกำลังใจไปทีมคอนวอยน้ำพร้อม นะครับ แดดร้อนมาก เวทีก็ใกล้แล้วล่ะครับมื้อแลงก็ ลง ไฟลงหยังก็ ก็โอเคเพราะว่า หน้าค่อยแลเบิด กลับมาที่เก่าเวลาเดิม ฮะพี่กะ ชุมนุม อ๋อแม่โมโมมาแล้วครับ นี่ครับ แม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาแล้วมาแล้วทีมงานแม่โมโม
แม่รีเสียโลโก้ไว้อย่างดีเลยว่าสิใส่หมูเจ้า
แม่ อ่ะลืมบอกแม่ โอ้แดดครับพี่น้องเอ้ยนกปูยามไปของน้ำเอาหัน อืม รีเสียโลโก้ไว้แม่โมวันรีเสียโลโก้ไว้ลืมลืมใส่ ได้ถ้วยยังแม่
แมวมาอยู่ในกระเป๋าอยู่ใส่เสียโลโก้
โอ้วันนี้จะใส่เสื้อ โลโก้ใช่ไหมครับ แม่โมโม ทีมงาน มาเยอะใช่ไหมครับวันนี้
มาเยอะเด้ FC เฮามาเยอะได้เหมือนแรงกำลังติดตามกันมาอีกหลายคนอยู่
ป๊าด พี่น้องครับมา
แม่พ่อลีแม่ลำพูนมือแรงเด้อเจอกันหน้าห้านพะนะเพิ่นว่า
เจอกันนะแม่พอลลี่แม่แม่แดง ทีมงานแม่แดงสายจวด
แม่แอน ยู เอส เอ
แม่แอด ยู เอส เอ ก็จะมาใช่ไหมครับ
มา
ป๊าด
จะอยู่ใกล้นี่ไง
นะ
โอ
แกร้อเราที่นี่
เราสิบอกแล้วว่าสิมาเสื้อผ้าแล้วบอกให้
โอ้
ไม่นะบ่ให้ปาก
แม่บอกซ้ำเด้
เห็นไหมนี่
ไปเบ้ากับบาน
เออ พี่น้องเบิ่งในคลิปนี้เด้อครับ ผู้ใดสิมาแน่นี่เซอร์ไพรส์มากเลย
อร่อยบ่ได้เบาเด้อ
หลังสี่ทุ่มเราต้องลงคลิป
นี่เขาลงนี่เขาลงเลย
สองรอบเลยเด้ยังไม่ได้บอกเลย
ลูกก่อนในซองเสียออกกับซองโลโก้ Official แต่ว่าอันนั้นไลฟ์สด อันนั้นไลฟ์สดแล้วแม่
เบาเลยเพราะอะไรมันสองเนี่ยแหละมันลำบากแกไม่แกจะมาเซอร์ไพรส์เฉยๆ
นี่พี่น้อง
แกบ่ให้ข่อยบอกคือกันได้แม่หน่อยข่อยเผือ
<laughs> เพิ่มออกไปแล้ว ขอบคุณครับ เอาพี่น้องกดไลค์กดแชร์ครับ มาพอกันเหมือนแรงซื้อกลุ่มปิดรถพี่น้อง รับรองว่ามวนแน่นอน ขอบคุณครับ